สวัสดีค่ะ นามัสเต วันนี้เกลือจะชวนทุกคนมายืดเส้นหลังขา 3 แบบ 3 สไตล์ค่ะ เริ่มต้นจากท่ายืนก่อนเลยนะคะ เราจะแยกฝ่าเท้าออกห่างจากกันแบบนี้นะคะ ปรับปลายเท้าชี้ตรงมาด้านหน้า จากนั้นประสานมือไว้ด้านหลัง หายใจเข้าลึก หายใจออกขมวท้องค่อยๆ พับลำตัวลงมาค่ะ ยืดขาให้ตรงไว้นะคะ ใครที่สามารถไปได้สามารถแตะศีรษะลงไปที่พื้นได้เลย จากนั้นค่อยๆหมุนหัวไหล่นะคะ ส่งกำปั้นหรือว่าส่งมือของเรามาที่พื้นด้านหน้า ส่วนใครที่ยืดหัวไหล่แบบนี้ไม่ไหวนะคะ เอามือจับที่เอวไว้ หรือว่าเอามือจับที่นิ้วหัวแม่เท้าแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่อยๆยืดนะคะ ถ่ายน้ำหนักมาที่ปลายเท้านะคะ ระวังล้มกลิ้งไปด้านหน้านิดนึงค่ะ หรือเราจะสอดแขนไปด้านหลังแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขากลับนะคะ ยกลำตัวขึ้นมาครึ่งนึงก่อนนะ จากนั้นค่อยๆหย่อนสะโพกลงมานั่งค่ะ เราจะไปที่ท่านั่งกันแล้วนะคะ เอานิ้วชี้นิ้วกลางเกี่ยวที่นิ้วหัวแม่เท้านะ จากนั้นเมื่อพร้อมแล้ว อันนี้เป็นท่านั่งคล้ายๆเหมือนตะกี้เลย แต่ว่าเราทำในท่านั่งนะคะ ยืดขา ถ้าเกิดว่าเสียการทรงตัวนะ ก็ค่อยๆลงมาใหม่ค่ะ ทำอีกทีนึงนะ ค่อยๆ ทีนี้เอามือจับที่ส้นเท้าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แขม่วหน้าท้องยืดหลังให้ตรงไว้นะคะ แล้วก็เปิดสะโพกยืดขาออกไปด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ยิ้มสวยๆ เช็คนะคะว่าเท้าของเราอยู่ระดับเดียวกันกับหัวไหล่หรือเปล่า ต่อไปนะคะจะเป็นสไตล์หรือว่าแบบสุดท้ายก็คือการยืดเส้นหลังขาในท่านอนนั่นเองค่ะ ในท่านอนจะ challenge นิดนึงนะคะ จะยืดได้สุดมากๆ เราก็จะมาเริ่มจากการยืดทีละข้างก่อนนะ จาก Happy Baby เนาะ เอามือกำที่ส้นเท้าไว้ ยืดปลายเท้าลงที่พื้นทีละข้างค่ะ ถ้าใครไปต่อไหวนะคะ เราก็ยืดสองข้างลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็แตะปลายเท้าลงไปที่พื้นแบบนี้นะคะ ม้วนก้นกบลงไปนะ ให้ก้นของเรา ลงไปใกล้พื้นหลังของเราแบนๆราบๆเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันยังไปต่อได้อีก มันยังไม่สุด มันยังไม่ฟิน เราจะมาใช้ตัวช่วยนะคะ ก็คือ strap ของเรานั่นเอง เอา strap ที่มีห่วงนะคะ มาคล้องไว้ที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง จากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ งอเข่าไว้ก่อนแล้วเอา strap นะคะ คล้องมาไว้บริเวณสะบักด้านหลังของเราค่ะ จากนั้นเอามือมาจับไว้ที่ส้นเท้าหรือว่าฝ่าเท้าเหมือนเดิม เมื่อมี strap มาคล้องแบบนี้แล้วนะคะ จะทำให้เรายืดได้สุดได้ฟินมากยิ่งขึ้นค่ะ strap จะช่วยดึงช่วยรั้งไว้นะคะ แต่ทุกอย่างนะคะต้องอยู่ที่สรีระของเรานะ ไม่ฝืนตัวเองจนเกินไป ไม่ไปบังคับร่างกายของตัวเองจนเกินไปนะคะ จากนั้นเอาเท้ามาประกบกันนะคะ คลายท่านิดนึงนะ โอ้โห สุดๆไปเลยนะคะสำหรับโฟลว์วันนี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย